อ่าโอเคทุกคนสวัสดีครับก็ มาถึงเพลงเกือบจะสุดท้ายแล้วเนาะกับเพลงอ่า Existence นะทุกคนก็นักร้องนะคนเป็น juliawu โฉเหยียนนะถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับโอเคไปเล่นกันเลย Lady go อ่า เฮะ เฮะเชะเชะ ตุ๊บตุ๊บปรึปรึเฮะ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 เชะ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  อ่า โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับเพลงนะน่าจะของจีนนะทุกคนแต่ว่าทำไมไม่มีเสียงคนร้องน่าจะติดลิขสิทธิ์มั้งนะทุกคนนะ